จากนี้ไป ขอกราบนิมนต์พระธรรมยาตราและสาธุชนทั่วโลกได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่าอยู่บริเวณกลางท้อง รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆทำใจให้ใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ และก็นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร รูปหล่อทองคำนะจ๊ะ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้นึกถึงท่านอย่างเบาๆสบายๆนึกง่ายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ได้จิตอันเลื่อมใส ในพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนะจ๊ะ มาตลอดชีวิต ในเพศของ สมณะของท่าน มีแต่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งแต่ วันที่ ท่านเริ่มบวช เป็นพระภิกษุอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ย เพราะเป็นคำกล่าวของท่านเองเนี่ย พอบวชวันหนึ่งลงขึ้นอีกวันหนึ่ง ท่านก็ นั่งเจริญสมาธิภาวนา ทุกวันไม่ได้ขาดเลย คือบวชวันหนึ่งลงขึ้นอีกวันก็นั่งเรื่อยมาเลย เจริญสมาธิภาวนาฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง กลั่นจิตกลั่นใจของท่านให้ใสให้สะอาดบริสุทธิ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมาทุกวัน ไม่ขาดเลยเนี่ย จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งในยามใดที่ท่านได้ กล่าวถึงข้อวัดปฏิบัติของท่าน ตั้งแต่วันที่ท่านบวชแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งบำเพ็ญสมณธรรม ท่านจะกล่าวด้วยความปลื้มปิติ มีความสุข ในทุกๆครั้ง ว่าชีวิต แห่งการเป็นสมณะของท่าน เป็นบรรพชิตเป็นนักบวชนี้ บริสุทธิ์บริบูรณ์เหลือเกิน กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ สมกับความเป็นนักบวช และมโนปณิธานที่ตั้งใจเอาไว้ได้ดี นี่คือความปลื้มปิติของท่าน นอกจากทำความเพียรไม่ลดละแล้ว ยังทำความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คือศึกษาหาความรู้ ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีในตำรับตำรา ถึงวิธีที่จะ ทำพระนิพพานให้แจ้ง อีกทั้งได้แสวงหาครูบาอาจารย์มาตลอด จนกระทั่งมาถึงกลางพรรษาที่12 ในพรรษาที่12นั้น ท่านก็มีความมุ่งมั่น ตั้งใจอย่างเต็มที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเข้าพรรษาที่12นี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้พบหนทางของ มรรคผลนิพพานเลย เพราะฉะนั้นกลางพรรษาที่12นี้ ท่านจะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นพบให้เจอให้ได้ ทำไม่ได้ก็ยอมตาย แต่ถ้าได้ก็จะเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นทนายแก้ต่างให้แก่พระพุทธศาสนา จะประกาศคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทิ้งชีวิตเลย จนกระทั่งได้บรรลุธรรมกาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้เผยแผ่ สิ่งที่ท่านได้บรรลุนั้น ไปยังผู้มีบุญมีบารมีทั้งหลาย ได้บรรลุธรรมตามกำลังแห่งบารมี จนกระทั่งบารมีเก่าของท่าน ได้ กลั่นจิตกลั่นใจของท่านให้ใสบริสุทธิ์สะอาดยิ่งขึ้น จนกระทั่ง ได้ค้นพบวิชาธรรมกาย และการสู้รบปรบมือกับพญามาร คือบริสุทธิ์วิชาธรรมกายก็กลั่นจิตให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปอีก จนกระทั่งสามารถรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับพญามาร และการปราบมารก็เริ่มต้น จนกระทั่งท่าน หมดอายุขัย เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตของท่านนั้นสะอาดบริสุทธิ์บริบูรณ์เหลือเกิน ดังนั้นเราก็จะต้อง นึกถึงท่านในจิตอันเลื่อมใส ในข้อวัดปฏิบัติมโนปณิธานของท่าน ด้วยจิตอันเลื่อมใสนี้จะทำให้ เรานึกถึงภาพท่านได้ง่าย ภาพก็จะค่อยๆมาบังเกิดขึ้นในกลางกายนะ แต่เป็นภาพที่เราคุ้นเคยภาพแต่ภาพหนึ่ง หรือภาพพระเดชคุณหลวงปู่ จะเห็นท่านชัดแจ่มอยู่ในกลางกายทีเดียว ให้ค่อยๆประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป ประคองใจไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง จิตของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ให้ลูกทุกคนหยุดใจ ให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม อย่างเบาเบา สบายสบาย ดังกล่าวนะจ๊ะเรื่อยไป เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจนะลูกนะ กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใส แตะใจไปเบาๆที่กลางกาย อย่างสบายสบาย ส่วนใครที่ ได้ดวง ใสๆเป็นพื้นฐาน หรือองค์พระใสๆนี่จ๊ะ เราจะแตะไปตรงกลางตรงนั้น ก็ได้ ให้แตะไปเบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆให้ใจเย็นๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจเย็นๆให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ
ให้พวกเรา ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ น้อมรวมดวงใจ ประมวลบุญกุศลที่เกิดขึ้น จากการบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้พระองค์ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ประสบความสุขเกษมสาร ในทิพยวิมานอันประณีตยิ่งขึ้นไปเทอญ
สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังวันตาวิสัพโส เตทลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต